พี่น้องเคยสังเกตไหมครับว่าหลายๆ ครั้งในพระคัมภีร์ การตายเนี่ยจะเปรียบเสมือนการนอนหลับ และไม่ใช่แค่นั้นนะครับ แต่การเป็นขึ้นมาจากตาย ก็จะถูกเปรียบเสมือนการตื่นนอนด้วย หนึ่งในตัวอย่างที่ชัดเจนที่สุดในพระคัมภีร์ที่ให้เราเห็นภาพของเรื่องนี้คือยอห์นบทที่ 11 นะครับ คือเมื่อลาซารัสตาย พระเยซูได้บอกว่าลาซารัสเพื่อนของเราหลับไปแล้ว แต่เราจะไปที่นั่นเพื่อปลุกเขาขึ้นมา เมื่อพระเยซูพูดอย่างนี้แล้ว สาวกของพระองค์ก็เข้าใจผิดนะครับ พระคัมภีร์พูดต่อว่าพระเยซูได้ตรัสถึงความตายของลาซารัส แต่พวกสาวกคิดว่าทรงหมายถึงการนอนหลับธรรมดา แล้วก็ในมัทธิวบทที่ 9 เมื่อมีเด็กผู้หญิงคนหนึ่งตาย พระเยซูบอกว่าจงถอยออกไปเถิดด้วยว่าเด็กผู้หญิงคนนี้ยังไม่ตายแต่นอนหลับอยู่ แล้วก็ในสดุดีบทที่ 13 กษัตริย์ดาวิดอธิษฐานกับพระเจ้าว่า ขอโปรดประทานความสว่างแก่ดวงตาของข้าพระองค์ หรือข้าพระองค์จะต้องหลับไหลอยู่ในความตาย อันนี้เรายกตัวอย่างมาไม่กี่ตัวอย่างนะครับ แต่หวังว่าพี่น้องสามารถเห็นได้ว่า การตายเปรียบเสมือนการนอนหลับ และการเป็นขึ้นมาจากตายเปรียบเสมือนการตื่นนอน แต่ที่สำคัญที่สุดในเรื่องนี้นะครับ คือการนอนหลับและการตื่นนอนของพระเยซูคริสต์หรือจะพูดอีกแบบก็คือว่าการตายและการเป็นขึ้นมาจากตายของพระเยซูคริสต์พระธรรม1โครินธ์บทที่ 15 บอกเราว่า แต่บัดนี้พระคริสต์ทรงถูกทำให้เป็นขึ้นมาจากความตายแล้ว และทรงเป็นผลแรกของพวกที่ล่วงหลับไป พระเยซูคริสต์กษัตริย์ของจักรวาลเคยมีประสบการณ์กับการนอนหลับหรือว่าการตายเหมือนมนุษย์เราทั่วๆไป พระเยซูเข้าใจว่าการนอนหลับหรือการตายมันเป็นยังไง วันศุกร์ประเสริฐพระเยซูตายบนไม้กางเขนเพื่อชดใช้บาปคนของพระองค์ และในวันเสาร์บริสุทธิ์ศพของพระเยซูนอนอยู่ในอุโมงค์ และในวันอาทิตย์ตอนเช้า พระเยซูได้ตื่นนอน พระเยซูได้เป็นขึ้นมาจากตาย เข้าสู่ชีวิตที่เป็นอมตะ โดยที่พระองค์จะไม่ต้องกลับไปนอนหลับอีก พระเยซูได้เป็นขึ้นมาจากตายได้ตื่นนอนเข้าสู่ชีวิตนิรันดร์และใน1โครินธ์บทที่ 15 นี้เปาโลเรียกพระเยซูว่าเป็นผลแรกของคนที่ล่วงหลับไปนี้เมื่อพระองค์ได้ตื่นนอนหรือเป็นขึ้นมาจากตายแล้ว ก็รับรองว่าวันหนึ่ง พี่น้องคริสเตียนทุกคนที่ล่วงหลับไปหรือว่าที่ตายไปนั้น จะตื่นนอนด้วยจะเป็นขึ้นมาจากตาย จะได้รับร่างกายใหม่เข้าสู่ชีวิตนิรันดร์เพราะฉะนั้นนะครับไม่มีทางที่พี่น้องคริสเตียนเราที่หลับไปหรือว่าที่ตายไป จะไม่ตื่นนอน เรารู้ได้เพราะพระเยซูคริสต์ตัวแทนของเราและผู้นำที่นำหน้าพวกเราได้ตื่นนอนแล้วได้เป็นขึ้นมาจากตายแล้ว เพราะฉะนั้น รับรองเลยนะครับการันตีได้เลยว่า พี่น้องคริสเตียนทุกคนจะตื่นขึ้นมาจะเป็นขึ้นมาจากตายเมื่อพระเยซูเสด็จกลับมา ฉะนั้นขอให้เราทุกคนพึ่งพาในพระเยซูคริสต์นะครับ การนอนหลับและการตื่นนอนหรือว่าการตายและการเป็นขึ้นมาจากตายของพระเยซู เป็นความหวังสำหรับพวกเราทุกคนที่เชื่อในพระองค์ เพราะฉะนั้นนะครับพี่น้องเราสรุปได้ว่าเราที่กำลังเชื่อวางใจในพระเยซู ไม่ต้องกลัวตาย ไม่ต้องกลัวการนอนหลับ พระคัมภีร์ก็สอนเราว่าเมื่อตายไป จิตวิญญาณของเราจะไปอยู่กับพระองค์แล้วร่างกายก็จะต้องอาจจะถูกฝังหรือถูกเผา แต่แน่นอนครับในที่สุดเมื่อพระเยซูคริสต์เสด็จกลับมา เราจะได้รับร่างกายใหม่ เราจะอยู่บนโลกใหม่กับกษัตริย์ของพวกเรา การงานของพวกเราเพื่อพระเยซูไม่ได้เปล่าประโยชน์ครับ การเป็นขึ้นจากตายมีจริง เมื่อพระองค์เสด็จกลับมาเราจะได้รับบำเหน็จ ก็ขอพระเจ้าช่วยให้พี่น้องเราทุกคน ไม่กลัวตาย ไม่กลัวที่จะเสียสละ ไม่กลัวสิ่งใด ๆ เพราะในที่สุด ยังไงเราก็จะเป็นขึ้นมาจากตายเข้าสู่ชีวิตนิรันดร์และอยู่ในอาณาจักรของพระเยซูตลอดนิรันดร์กับพระองค์